สวัสดีจ้า สวัสดีเช้าวันพุธนะคะ ออกมาใส่บาตรจ้า หลังจากที่ไม่ได้ใส่บาตรมาเป็นเดือนแล้วจ้า ไม่ใช่ขี้เกียจนะคะ แต่มีเหตุผลบางประการที่ไม่ได้ใส่บาตร นู่นพระท่านเดินมาแล้วนะคะ เดี๋ยวรอรับพรด้วยกันนะคะ มีพระบวชใหม่ก็ออกมารอใส่บาตรพระบวชใหม่ เดี๋ยวรอรับพรด้วยกันนะคะ มาแล้วมาแล้ว นี่มีแมวออกมารอใส่บาตรด้วย โอ้โหยุงเยอะมาก เผื่อทุกคนได้ดูคลิปนี้จะมีโชคพระบวชใหม่ ท่านเขียนเลขให้ สี่สองเจ็ด นะคะ มาแล้วมาแล้ว โอ้มาแล้วมาแล้ว มีหมามากับหลวงพ่อด้วยนะ ชื่อพี่มอมกับพี่ปุย ไม่ใส่บาตรมาเป็นเดือน เดี๋ยวรอรับพรด้วยกันนะคะ เผื่อทุกคนจะมีโชคมีลาภพี่ปุย
อภิวาทนาสี ลิสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขัง พะลัง
ข้าวเหนียวไอ้ข้าวเหนียวไปเข้าบ้านลูกเร็ว ข้าวโพดเร็ว ขอให้ทุกๆคนที่ดูคลิปนี้ได้รับพรนี้ด้วยกันทุกคนนะคะ หมาหมาข้างหน้าคอยจะกวดคอยจะเห่า เจ้าของก็ไม่ไล่ด้วยนะไปเร็วๆข้าวโพดเร็วข้าวเหนียว อยู่ไหนน่ะ ข้าวโพด ข้าวเหนียวเข้าบ้านเร็ว เกินไปเลยเร็วๆ ข้าวโพด ข้าวเหนียวเร็วๆ ข้าวโพด เร็วๆ <laughs> มีแมวขาวตามมาหนึ่งตัว ไปเข้าบ้านลูกเข้าบ้านเร็วๆสิลูกไปเร็วๆเนาะ ไปนำหน้าเร็วๆเลยไปสิ นี่ <laughs> ฮ่าฮ่าอันนนข้าวคั่วกับข้าวตากเออ ตัวซ้ายมือข้าวตากนี่นี่อันนี้ข้าวคั่ว สีน้ำตาลข้าวคั่วโอ้โห ไปลูกไปเข้าบ้านเร็วๆไป อันนี้ข้าวปั้นเร็วๆลูกเร็วไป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  ไปเข้าบ้านเร็วลูกเร็วเร็ว มา โอ้นำหน้าเลยนำหน้าเลยนู่น ข้าวปั้น ปั้นครับ เดี๋ยวเถอะดูดูดู เอาสิที่โดนนะ โดนตบนะเอาสิ ไม่กล้าไม่กล้านั่งมองพี่ข้าวปั้นเอาสิ เข้าครัวไปลูกไปเร็ว ปั้นครับ โหเปิดเลยนั่นนั่นเปิดไหมน่ะ อันนี้ข้าวโพด นู่น ข้าวเหนียวมาเร็วๆลูกเร็ว ดูเขาเล่นกันดูเขาเล่นกันโน่น โหพุงห้อยเลยข้าวเหนียว นู่นเป็ด นอนหน้าเป็นเล่นตรงโน้นนู่นเป็ด